นอนลิ้นจุกปาก นอนลิ้นจุกปาก โอ๊ยตายแล้ว เห็นไหมท่านผู้ชม นอนลิ้นจุกปากอยู่นั่นน่ะ ชอบจริงๆมุมนี้ แกล้งหมา แกล้งหมามันดีจริง มาแล้วซะงั้นลุกมาทำไมอ่ะยังไม่4 โมงเลยเอ้ยเพิ่งจะ4 โมงเป๊ะ โธ่เอาไปนอนต่อไป คัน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 อ่ะใครไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้อ่ะดูแปลกๆบ้างนะอ่ะเอาคันคันคันระวังหงายท้องอ่ะ เอาเข้าไปอ่ะเลียตีนเข้าไป พฤติกรรมดีๆทั้งนั้น อ่ะ ไปนอนลูกก่อนเพิ่งจะ4 โมง นะเพิ่งจะ4 โมงไปนอนต่อก่อนไป ลงไม่ได้นะคะ ฝนตกมากค่ะ <laughs> ชักไปเลยค่ะ อุ้ยฝนตกกระหน่ำเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะเวลา 16:12 น.ค่ะ ฝนหนักเลย อ้าว เนี่ยฝนตกตอนนี้ลงไม่ได้ให้มันซาก่อน เดี๋ยวก็ซาแล้วล่ะฝนไล่ช้างเนี่ยเข้าใจป่ะ เข้าใจไหม นะหันมามองหน้าก่อน เข้าใจไหมอดใจรอนิดนึงนะเดี๋ยวก็ได้ลงให้ฝนซาก่อนนะ ฝนตกแดดออกอะลูกนะเข้าใจป่ะรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลงนะ อ่ะไปฝนหยุดแล้วแม่พาลง ไปไป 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 เอาตุ๊กตาตัวไหนเอาลูกบอลไปนะเอาลูกบอลไปหรอแล้วตอนเย็นจะมีเอาเล่นบ้างเอาอะไรไปเอาสีดำๆไปสีดำๆไปได้ไหม <laughs> ชอบจังเลยของพี่แนทตัวเนี้ย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน รีบไปก่อนที่ฝนมันจะมาอีกรอบนึง ไปเลยไปเลย ไปค่อยๆลงค่อยๆลง ไปไปไป อ่ะเดินนำไปก่อนนะ